ทักษะการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญมากในปัจจุบันนะคะ เพราะว่าคนที่สามารถพูดได้ดีสื่อสารได้ คนคนนั้นมักจะได้เปรียบในหลายๆด้านค่ะ ยิ่งถ้าคุณมีทักษะในการเจรจาต่อรอง คุณอยากได้ในสิ่งที่คุณต้องการ คุณก็จะได้สิ่งนั้น แต่คุณต้องรู้จักใช้วิธีเจรจาที่ถูกต้องนะคะ วันนี้ครูเก๋มีข้อคิดจากหนังสือ เจรจาอย่างไรให้ได้ตามคาด ต่อรองอย่างไรไม่ให้เสียเปรียบ มาฝากทุกๆคนค่ะ ข้อที่ 1 การเจรจาเป็นทักษะ สามารถฝึกฝนแล้วก็พัฒนาได้ หากคุณเรียนรู้จากประสบการณ์ คุณทำความเข้าใจกลยุทธ์ คุณฝึกบ่อยๆ ให้เข้าใจในหลายๆสถานการณ์ รับรอง คุณจะเป็นนักเจรจาที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นในทุกสถานการณ์ค่ะ ข้อที่ 2 การเจรจาที่ดีควรจะทำให้ทุกฝ่ายรู้สึกว่าพวกเขาได้รับประโยชน์ การที่เราทำให้ฝ่ายตรงข้าม รู้สึกว่าพวกเขาชนะซะบ้าง มันจะทำให้พวกเขายอมรับผลลัพธ์ และก็ให้ในสิ่งที่คุณได้ประโยชน์เช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่ 3 การเจรจามักจะต้องใช้เวลา ผู้ที่อดทนแล้วก็ไม่เร่งรัดในการตัดสินใจ มักจะมีข้อได้เปรียบเสมอ และการที่จะยืดเวลาหรือว่าการนิ่งเฉยในบางช่วง มันจะช่วยทำให้สถานการณ์ช่วงนั้นกดดันฝ่ายตรงข้ามได้เป็นอย่างดี มันจะทำให้การเจรจาสำเร็จผลได้แบบที่คุณเองก็คาดไม่ถึงเลยล่ะค่ะ ข้อที่ 4 ความพร้อมที่จะเดินจากไปสำหรับการเจรจาบางอย่าง ที่คุณรู้สึกว่าคุณเสียเปรียบ คุณต้องกล้า มันจะแสดงว่าคุณแสดงความมีอำนาจ มีพลัง กล้าที่จะเดินออกมาในขณะที่คุณยังไม่ได้ข้อตกลงที่คุณพึงพอใจ มันจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเห็นว่า คุณไม่จำเป็นจะต้องตกลงตามข้อเสนอของพวกเขา พวกเขาก็จะรีบปรับเปลี่ยนข้อเสนอให้ดีกว่าเดิมค่ะ ข้อที่ 5 การที่คุณมีข้อมูลที่ถูกต้อง คุณรู้จักสถานการณ์รอบด้าน คุณรู้ว่าการเจรจานั้นใครเป็นคนคุมเกม มันจะทำให้คุณสามารถคาดการณ์วางกลยุทธ์ที่เหมาะสมได้ และความรู้ที่ดีกว่าจะเป็นข้อได้เปรียบ ดังนั้นคุณต้องศึกษาและก็ฝึกในการเจรจาให้คุณรู้ในทุกกลยุทธ์ทุกสถานการณ์ ข้อที่ 6 ในการเจรจาไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ทุกสิ่งสามารถต่อรองได้ หากคุณมีทักษะมีกลยุทธ์ที่ถูกต้อง สิ่งที่สำคัญก็คือ คุณจะต้องไม่ยอมรับข้อเสนอแรกๆ คุณจะต้องรอฟังข้อเสนอข้ออื่นๆ เปิดใจที่จะหาทางเลือกใหม่ๆ แล้วคุณจะได้ข้อเสนอที่ดีที่สุด ปิดท้ายด้วยข้อที่ 7 นะคะ การเจรจาขึ้นอยู่กับการรับรู้พลังอำนาจ ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเป็นพลังที่แท้จริง แต่พลังนั้นการรับรู้ของฝ่ายตรงข้ามจะต้องรู้สึกว่าคุณมีพลัง คุณมีอำนาจที่เหนือกว่าพวกเขา การแสดงความมั่นใจ การที่คุณมีข้อมูลอย่างถูกต้อง มันจะทำให้คุณดูมีพลังอำนาจในการเจรจาและต่อรองได้ง่ายขึ้น เป็นยังไงบ้างคะ 7 ข้อ ลองปรับวิธีการเหล่านี้ไปใช้ในการเจรจาต่อรองในเรื่องที่คุณต้องการในชีวิตประจำวันของคุณดูได้นะคะ ถ้าคุณมีสถานการณ์ที่จะต้องใช้ในเรื่องราวเหล่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบและติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชัน สวัสดีค่ะ